บัดนี้ แน่ ใกล้ที่อาวสานเสียงนาเกียนผมเพียง เกี่ยงทางงอนโอ้ยน้อแม่งามจะลอนกันที่ทวนประมวลพร้อมดอกความการ นะ นิทานก่อนวันบันก็ได้กันในสมหมอ สัทธาเสียงสำเนียงปลออิ่มละอ่อนกนวลนิ่ม เน่ มาพิมพ์ผู้เขียนร้อง พิมพ์ภาพปอพ่อข้าเก่า น้อโยมน้อคนสำเนาแต่งแต้ม ออกเป็นแหลมแพ้ขยาย นาง ฉันสำรอง ผู้ที่ได้แสดงบาทเป็นลุงแสงเมื่อยพอแห้ง นะเมื่อยพอแห้ง ขอบมีไก่ประโยชน์ให้แต่ดนนานนะ จำต้องหาบทขอนนิทานก่อนจอนเหตุเทศให้ฟังบรรทายคติสอน ตอนพญาดอกแม่เอ้ย นาง กล่าวถึงหลวงแสงผู้ที่เป็นพ่อขามผู้จากกินดินอีสานไปทำงาน โอ้ยต้นทวกดังที่จะดอกมาแล้ว เออนบถึงคนพระไตรแก้ว บาดน้ำนอนที่เขาบอนก็เลยบ่เดือดร้อนประกันแท้ ดอกจริงได้ นาง หลวงสุนทรเพิ่นได้ใส่งานน้อยใหญ่บ่มีเขียนดอกแม่เอ้ย นาง หลวงสุนทรเพิ่นได้ใส่งานน้อยใหญ่บ่กินขาดเออจังว่างานสารพัดบ่บาดเลยดอกทางขานนาง เนื้อว่าตัวใส่บ้านเป็นคนงานรับจ้างเพนบ่อาจเพิ่นนั่งเล่นอันใดแท้ กะเบิ่งแยง นางสุภาษิตเป็นก้าวแกงอยู่บ้านเพิ่นยารุนได้ ปั้นรูปหัวลูกควายลูกหลานเพิ่นเอาเล่น เห็นมาหลายดอกหลายล้น ผู้ใดอยู่นำคนบ่กิดคนดอกกี่คันใหญ่ ยานแต่เขาได้ดีมันก็ใจบ่ได้อันความให้สิเลียนตามดอกแม่ นาง ขันแม่นตึกต้องให้ เลิกลำปะทำต่อตามความเลือกดอกแม่เอ๋ยผู้เป็นนายเขากาหักดอกความสรรเสริญยองนางเท่าตาแสงมองเห็นคอกระเทดำออกซองมันงามของเป็นกะย่อยกยองดอกของเขากะแบ่งปัน เออเก็บมือนี้มือนั่นกะปีมังสังขยา ดอกพอเอ้ยมีเงินตาก็สดใสอิ่มพระไทยบ้านแม่ เท่าแสงพันละนาได้ ประมาณไปลอยกว่าสร้าง สมความหมายความหวังที่วาดไปกะใจตัวซึ้นสะอ่อน นะ ในมือนั้นกินข้าวแลงแล้วบ่อ่อนได้เข้าบอนออกนอนหลับจิตพาบังลงหลับละเราฝันถึงเรื่องเห็นผ้าเหลืองลูกไส้ต้นนา พระผงโจรมาเยี่ยมปอง โอ้ยเมียเจ้าของกากของเอปากกาดับด้วยสอยแหวน นะ มากันทุกเขตแควน พวกเจ้าใหญ่นายโต พอกันมาถามถึงว่ากะนิ่งดอกน้ำล้นนาลูกตูนยานหิวเขา จึงเอามาดอกน้ำสวงทั้งกล้วยไข่ขนมโป่งทั้งข้าวนมและข้าวต้มดอกแกงขัวนอเจน นาง พากันแจกเยเวน วันได้กินซาดอกลุงแสงโตกะโยแงงแหงก็เลยกินดอกว่าพงนกกลางเต็งนางโมปนี้มากลุ่ม ร่วมกันกินรับเศษลูกผู้ทรงเพศผ่ากะหัวยิ้ม ดอกนางมองดอกนางมอง นาง เออเท่าสีแลลำจองได้ นะ เท่าสีแลลำจอง ได้ย่อเยินกันเพื่อนสำบาย เป็นแพ้ไหมแพ้ว่า จะลงน้ำตามเพนน้อยก็ขึ้นเมื่อจอย เท่าแสงเอิญนำลูกก่อน โอ้ยน้อแม่โกกเมื่อแทงมาเท้า เท้า เท้า หมอมือ ไอ้ เอ็นเมื่อแห้งมาเท้าเท้าจนสะดึงดอกตื่นตอนอ้าวปันพามาจะปันตั้งใดคือหลากล้นค่ายกับป่าเป็นความเจียงเกียรติกันเองความหลังเส้นพระบางตาแกงว่ามือแรงก็กินเขา ปกติแสบโยเป็นอย่างน้อบอก จังปันได้มั่มออกจนทองดอกไข่นุ่น นะ โอ้ยน้อแม่โดยจะเพราะเขาปุนจนว่าเครื่องกาละมัง นะเตือนขึ้นมาก็ยังทังออกอังเออปะเลือลานเนี่ยสาปะรุนคือบางแม่นไปกินยังมา กูนอสังทองเงียงเจ็บกันเนืองหอดบานกับปานนั้น กันที่ไว้เกินนะทุกสิ่งอย่างจบโคปราบเลื่อนสิคืนสู่ภูมิสถานเบื้องก่อนนะ สมพ่อการเวลาอยู่มากกระโดนแล้วนะเจ็บกันนิ่งเมียแก้ว กะบตากะนิ่งญาติบ่สามารถที่อยู่ยังจังคืนคง เทียนสถานแนวละนาสัทธาย